เรามาดูที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็นะครับเนื้อที่อยู่ที่ห้าไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ ราคานะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนนะครับ ก็เลขโฉนดนะครับสองเก้าสองแปดหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ใน Google Map นะครับ หรือ จี พี เอส จะขึ้นตำบลบ้านไร่นะครับ แต่ว่าในโฉนดนะครับขึ้นตำบลคูบัวนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะอธิบายเป็น สองแบบนะครับ ก็คือว่า ปัจจุบันอ่าอย่างโฉนดสมัยก่อนขึ้นอยู่กับคูบัวนะครับ แต่ว่าปัจจุบันอาจจะ เปลี่ยนเป็นขึ้นอยู่กับอีกตำบลหนึ่งนะครับ แต่ว่าอ่าอีกกรณีหนึ่งนะครับ คือว่า Google Map หรือ จี พี เอส นะครับ ก็คือว่าคลาดเคลื่อนนะครับ แต่ว่า Latitude Longitude ก็คือว่าถูกต้องก็คือว่าตรง จี พี เอส เลยนะครับ แต่ว่าเรื่องตำบลนี่ก็คือไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือว่าอ่าสำหรับแปลงนี้ก็มี มีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ เจ้าปัจจุบันนะครับ เจ้าของนะครับ ให้เช่านะครับ ให้เช่าทำนานะครับ อ่ามาดูนะครับ ค่าโอน ค่าโอนเจ้าของบอกว่าคนละครึ่งนะครับ ค่าโอนเนี่ยก็คือว่า ขึ้นอยู่กับการตกลงกันนะครับ มันไม่เหมือนพวกรถยนต์นะครับ ถ้ารถยนต์เนี่ยก็คือว่าคนซื้อนะครับ เป็นคนออกนะครับ แต่ว่าที่ดินนะครับ ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับ ว่าใครเป็นคนออกนะครับหนึ่งนะครับ เจ้าของที่ดินออกคนเดียวสองนะครับ ค่าโอนคนละครึ่งอ่าสามนะครับ ค่าโอนคนซื้อออกคนเดียวนะครับคือขึ้นอยู่กับว่าใคร จะตกลงกันยังไงนะครับอ่ามาดูนะครับ มีทางสาธารณะนะครับ ทางสาธารณะมีแน่นอนชัดเจนนะครับ แต่ว่าในโฉนดยังไม่ลงว่าทางสาธารณะนะครับ ก็คือว่า ในอดีตนะครับ ก็คือว่าโฉนดนะครับทำมายังไงยังไงนะครับก็คือว่าทำแบบนั้นไปก่อนแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย มีทางสาธารณะเรียบร้อยแล้วก็ต้องเอาโฉนดไปอัปเดตนะครับ ก็สำหรับใคร ที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็คือว่าผมก็จะแปะ นะครับ จี พี เอส นะครับ หรือทาง Google Map นะครับ ก็คือว่า แปะไว้ใต้ โพสต์นะครับ เป็นคอมเมนต์นะครับ ก็คือว่าก็จะมีรายละเอียดชัดเจนเลยนะครับ มีทั้ง จี พี เอส มีทั้งรูปโฉนดหน้าหลังชัดเจนเลย แล้วก็มีรูปภาพ ที่ดินนะครับ ส่วนใครสนใจก็คือว่าทักนะครับ ก็มี Facebook นะครับ ของเจ้าของที่ดินใต้ โพสต์นะครับ เป็นคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ก็คือว่า คุณก็สามารถนะครับติดต่อซื้อขายกันเองได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ส่วน บางคนเอ้ยแล้วเราจะได้อะไรนะครับ คือว่าสมัยเนี้ยคือว่าผมมีรายได้จากนะครับวิดีโอที่เป็น ที่เป็นวิดีโอนะครับ คือว่าผมจะมีรายได้จาก Facebook นะครับ คือว่าตรงนั้นก็เพียงพอแล้ว สมัยก่อนเนี่ยคือว่าผมต้องพาลูกค้าไปดูแล้วก็ พา มีการซื้อขายกันผมจึงจะได้ค่าคอมตรงนั้นนะครับ แต่ปัจจุบันผมมีรายได้จากนะครับ การ ที่โพสต์แล้วก็เป็นวิดีโอนะครับ ผมมีรายได้ตรงนั้นก็ สามารถเพียงพอแล้วนะครับ สมัยก่อนก็คือว่าก่อนโควิดเนี่ยผมก็จะมีนะครับ มีพนักงานนะครับ ทุกจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ มีสามารถพาดูได้ครับ แต่ว่าพอมีโควิดมาเนี่ยก็คือว่า พนักงานต่างๆ คือหยุดหมดเลยนะครับ คือไม่ผมทำทั่วประเทศอะครับ คือว่าตอน ตอนนี้ก็คือว่าพนักงานก็ แยกย้ายกันหมดเลย คือว่าสามปีไม่มีการซื้อขายเลย ไม่สามารถพาลูกค้าดูที่ดินได้ ไม่มีการซื้อขายเลย ก็คือว่าหยุดกันหมดเลย ก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่าเป็นการโพสต์ให้นะครับ แล้ว อนาคตนะครับ ก็อาจจะกลับไปทำรูปแบบเดิมนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าถ้าสนใจก็ติดต่อนะครับ เจ้าของที่เองได้โดยตรงนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ครับ สวัสดีครับ